ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ โดยพระองค์เอง พร้อมด้วยพระธรรมและพระสงฆ์ ขอคารวะครูบาอาจารย์และนักปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลาย สมัยหนึ่งไปวิเวกกับพระอาจารย์บุญพินและพระจ่อย ไปอยู่ที่ถ้ำจำปาอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ถ้ำจำปาอยู่บนภูพาน ในถ้ำนั้นมีพระพุทธรูปทำด้วยไม้และหินอยู่มาก โยมที่บ้านก็ลืมบอกว่ามีผีเฝ้ารักษาไว้ แล้วโยมก็พาไปทำที่พักให้อยู่หน้าถ้ำ พอค่ำลงก็ทำความเพียร เดินจงกรมถึง3 ทุ่ม จากนั้นก็ไหว้พระ สวดมนต์ แล้วอุทิศส่วนบุญ เสร็จแล้วก็เข้าที่นั่งภาวนากำหนดพุทโธ ธัมโม สังโฆ ไม่นานจิตก็รวม พอจิตสงบ เกิดแสงสว่างจ้า ไม่นานเห็นเทพบุตรตนหนึ่งมาบอกว่า ท่านอาจารย์ หันปลายเท้าเข้าหาถ้ำนั้นเป็นทางไปพระนิพพานนะ ถามเขากลับไปว่า ทางไปพระนิพพานคืออะไร เขาก็บอกว่า พระพุทธรูปนั้นแหละ ผู้เป็นนายโก ผู้นำโลก คือผู้นำสัตว์เข้าสู่พระนิพพานได้ ทีนี้ท่านหันเท้าเข้าไปอย่างนั้นมันผิดแล้ว อ๋อ โยมเขาทำให้อย่างนั้น ต้องขออภัยด้วย พรุ่งนี้จะให้เขาทำให้ใหม่ เสร็จแล้วเขาก็ลากลับไป จากนั้นไม่นานก็มีเปรตพระ3 ตนเข้ามาหา เป็นคนโบราณรูปร่างสูงใหญ่ มีเครายาวถึงหน้าอก เข้ามานั่งใกล้ๆ ลูบขาข้างซ้าย แล้วพูดว่า ท่านท่าน ผมกับท่าน ใครจะแก่พรรษากว่ากัน ก็ตอบไปว่า หลวงพ่อนั่นแหละ แก่กว่า ก็คงจะจริงอย่างท่านว่านั่นแหละ พรรษาของผมนั้นแก่กว่าท่าน แต่ว่าคุณธรรมของท่านนั้นแก่กว่าผมนะ แก่กว่าเพราะเหตุใด แก่เพราะท่านเจริญธรรม เดินจงกรมยืนภาวนา นั่งสมาธิอดทน ผ่อนอาหาร นี่มันแก่อย่างนี้ เพราะการเจริญธรรมถูกต้อง จากนั้นก็เลยถามกลับไปว่า พวกท่านเป็นพระ บวชในศาสนาพุทธอันบริสุทธิ์แล้ว สมควรที่จะเจริญสมณธรรม อย่างต่ำก็ไปสวรรค์6ชั้น อย่างกลางก็พรหมโลก อย่างสูงก็อรูปพรหม4ชั้น และอย่างถึงที่สุดก็วิมุตติหลุดพ้นไปสู่พระนิพพาน ข้ามโลกแห่งสงสารไปได้ เพราะมีกิจอันเดียว แต่เหตุใดท่านจึงมาเป็นเปรตค้างอยู่ที่นี่ ท่านเอ้ย พวกข้าพเจ้าเกิดมาพบปะศาสนา ในสมัยพระเจ้าชัยเศรษฐา เมื่อบวชมาแล้ว อุปัชฌาย์อาจารย์ก็ไม่แนะนำพร่ำสอนให้เดินจงกรม ยืนภาวนา นั่งสมาธิ อดนอนผ่อนอาหาร พิจารณาธาตุขันธ์ เหมือนอย่างพวกท่านในขณะนี้ บวชเป็นพระตั้ง100 กว่าพรรษา ก็ไม่ได้ภาวนาอะไร อยู่สนุกสนานฉันเช้าฉันเพล แล้วก็ทำกิจการงานต่างๆ ทำไร่ทำสวน เลี้ยงม้า เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย เหมือนอย่างฆราวาสญาติโยมเขา บวชมาแล้วก็ล่วงเกินสิกขาบท วินัยไตรสิกขาบทน้อยใหญ่เสียสิ้น ศีลวัตร ศีล227ก็ล่วงเกิน จะเหลือก็แต่ปาราชิก4ถึงเหลือก็เศร้าหมอง ล่วงเกินพระวินัยด้วยการขุดดินฟันไม้ จับจ่ายเงินทอง กินข้าวแลงแกงร้อน หมายถึงฉันอาหารยามวิกาล นั่งนอนเสื่อสาด ยัดด้วยนุ่นและสำลี กินลาบดิบลาบวัว ลาบควาย พอญาติโยมเขาฆ่าวัวฆ่าควายอยู่ในบ้าน ก็สั่งเอาเนื้อสันใหญ่ๆ ตับไต เอามาลาบก้อย กินกันอย่างสนุกสนาน กินกับเหล้ากับยา สนุกสนาน นั่นแหละ ขุดดินฟันไม้จับจ่ายเงินทอง ก็ต้องอาบัติปาจิตตี กินข้าวแลงแกงร้อน ก็ต้องอาบัติปาจิตตีนะ นั่นแหละ พอถึงช่วงเดือน12 เขาลงจับปลากัน ก็ให้เณรไปขอปลา และกุ้งเป็นๆ มาลาบกินกันสนุกสนาน บางทีก็เข้าป่า หากระต่ายและอีเห็นมาหมกคั่ว กินกันสบาย ทีนี้ฤดูทำนา เขาก็มานิมนต์ไปช่วยเขาดำนา แล้วก็กินเหล้ากินยา ลาบวัว ลาบควาย สนุกสนาน คุยสาวนะท่าน ถึงฤดูเก็บเกี่ยว ก็ไปเก็บเกี่ยวข้าวกับเขา กินเหล้ากินยา เล่นสาว สนุกสนาน เวลานวดข้าว เขาก็มานิมนต์ไปนวดกับเขา เวลาเอาข้าวขึ้นยุ้งขึ้นฉาง เขาก็มานิมนต์ ไปสวดมนต์ข้าวนะ แหม กินเหล้ากินยาวันยังค่ำ ท่านเอ้ยสนุกสนาน ได้กินลาบไก่ต้มไก่สนุกสนาน วันพระก็ตีกองให้หญิงสาวมาด่าหญ้าในบริเวณวัด แล้วก็เล่นสาวสนุกสนาน งานบุญพระเวสสันดร มีการละเล่นต่างๆ ก็เล่นสาวสนุกสนานจับโน่นจับนี่ เมื่อมีโยมตายในหมู่บ้าน เขานิมนต์ไปสวดกุศลา มาติกาในงานศพ มีการละเล่นในงานนั้น ก็หยิบหยอกกับผู้สาว จับก้นจับขาจับของดี ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง นั่นแหละ ทำอยู่อย่างนั้นเป็นนิจ ทีนี้มาถึงเดือน5 เมษายน ขึ้นปีใหม่ อุปัชฌาย์อาจารย์ก็บอกว่า เอ้า พระเราเป็นนาคนะ ฤดูนี้เราเป็นนาคเล่นน้ำได้ ไม่เป็นบาปเป็นกรรม นั่นแหละ มันก็สนุกสนาน เล่นน้ำปล้ำผู้สาว จับอกจับก้น จับของลับกันสนั่นหวั่นไหว แต่อาจารย์ไม่ให้เสพนะ ถึงอย่างนั้นมันก็เกิดความกำหนัดยินดีในกาม นั่นแหละ กระทำกันอยู่อย่างนั้นเป็นนิจ เสร็จแล้วก็มีการขอขมาลาโทษกัน ทำพิธีสู่ข้าวเล่าขวัญ อันนี้ต้องอาบัติทุกกฎนะ นั่นแหละ ความไม่ดีทั้งหลายที่พวกข้าพเจ้าทำขึ้น จึงได้ส่งผลให้มาเกิดเป็นเปรตค้างอยู่ที่นี่ นอกจากเปรตพระสามตนนี้แล้ว ก็ยังมีเปรตแม่ขาวนางชี ตกค้างอยู่ที่นั่นอีกมาก พอถามว่า เมื่อไหร่จะพ้นกรรม เขาก็บอกว่าไม่รู้ ถามว่าทำอย่างไร จึงจะพ้นกรรมได้ เขาก็ไม่ทราบ จึงได้กำหนดจิตถามพระธรรมว่า เปรตสามตนนี้ กับแม่ชีนั้นเคยเป็นญาติของเราบ้างไหม โอ้ เป็นมาหลายภพหลายชาติแล้ว แต่ภพนี้ชาตินี้เขาทำกรรมไม่ดี จึงมาเกิดเป็นเปรตนั่นแหละ จงช่วยเหลือเขาเสีย ถ้าเราไม่ช่วยแล้ว ก็ไม่มีใครช่วยเขาหรอก จากนั้นจึงพูดกับเปรตเหล่านั้นว่า พระพุทธรูปที่อยู่ในถ้ำนั้น อย่าเพิ่งหึงหวงห่วงอะไรนะ เมื่อมีพระเณรหรือญาติโยมมาเอา ก็ให้เขาเอาไปเถิด เขาจะได้พ้นจากบาปกรรมได้ เอาเตรียมรับพระไตรสรณคมและศีลห้า จะช่วยให้พ้นจากสภาพเปรต ไปเกิดเป็นมนุษย์ได้อีก และเมื่อข้าพเจ้าเดินจงกรมเสร็จแล้ว ก็มารับส่วนบุญนะ เจริญสมณธรรมอยู่ที่นั่น 2-3 เดือน ก็มีแม่ชีคนหนึ่งมาบอกลาว่า ท่านอาจารย์ ดิฉันพ้นจากบาปกรรมชั่วช้าลามกแล้ว จะได้ไปเกิดในเมืองมนุษย์อีก ไปดีเถิด จงเจริญพุทโธธัมโมสังโฆไปนะ ไปที่อำเภอบ้านผือ หรือที่จังหวัดอุดรธานีโน่นแหละดี เพราะจะมีพระกรรมฐานผ่านมามาก ทีนี้พอล่วงมาถึงเดือน 6 ก็ได้บอกพวกเปรตทั้งหลายว่า ปีนี้จะกลับไปจำพรรษากับหลวงปู่บัวสิริปุณโญ ที่วัดป่าบ้านหนองแซง ปีหน้าถ้าบุญภาวาสนาส่งจะกลับมาโปรดอีกนะ แต่แล้วก็อย่าได้ประมาท ขอให้พากันเดินจงกรม บูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เอาบุญ ยืนภาวนา บูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เอาบุญ ไหว้พระ สวดมนต์ นั่งสมาธิ ฝึกจิตอบรมจิต สอนจิตทรมานจิต ให้เป็นไปในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้จิตอยู่กับนักปราชญ์ คือพุทโธ ธัมโม สังโฆนั่นแหละ จะเป็นจิตเกษมสำราญ พ้นจากกำเนิดเป็นเปรต ไปเกิดเป็นมนุษย์ได้อีก โดยเร็วพลัน ช่วยตัวเองนะ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน พึ่งคนอื่นชื่นใจได้เป็นบางครั้ง ไม่เหมือนดังพึ่งตนผลทวี ตนจะเป็นคนดี หนีทุกโทษภัยในวัฏสงสาร มีพระนิพพานเป็นที่ไปเบื้องหน้า ก็เพราะตนทำดี สะสมบุญดีให้เกิดมีขึ้น เพราะตนพึ่งตน อันนี้ข้อสำคัญมั่นหมาย นั่นแหละ ต่อแต่นั้นก็ไปจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่บัว พอออกพรรษาแล้วก็กลับมาที่เก่าอีก ไปแล้วรู้สึกว่าเป็นเบาๆนะ พวกเปรตทั้งหลายนั้นหายไปหมดแล้ว เมื่อภาวนาจิตสงบแล้ว มีพวกเทวดาทั้งหลายมาขอพรพระไตรสรณคมและศีลห้า เสร็จแล้วเทศให้ฟัง แล้วก็ถามว่า พวกเปรตพระทั้งสามตนกับแม่ชีทั้งหลายหายไปไหนกันหมด เขาตอบว่า ท่านมาโปรดเขาเมื่อปีกลายโน้น เขาก็ได้เจริญสมณธรรม ตามอย่างที่ท่านสอนนั้น แล้วก็รักษาศีลอย่างบริสุทธิ์ จึงได้ไปเกิดในเมืองมนุษย์กันหมดแล้วล่ะท่าน นั่นแหละ เรื่องการไปวิเวกตามสถานที่ต่างๆ ก็ได้สงเคราะห์ฝูงเปรตทั้งหลาย และผีสางคางแดงทุกอย่าง นี่แหละ การไปเจริญสมณธรรมในที่ต่างๆนั้น ก็ได้ธรรมะเกิดขึ้นสอนใจ เขาเป็นอย่างไร ตกทุกข์ได้ยาก เป็นเปรต เป็นผี ค้างโลกโลกีอย่างนั้น ก็เพราะทำบาปหยาบช้าลามก ลืมตน คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาลไปหาผล คบคนชั่วพาตัวยากจน คบใครก็เป็นอย่างนั้น ทีนี้ก็น้อมมาเป็นธรรมะสอนใจ ถ้าเราเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว ต่อไปก็จะไม่แคล้วคลาดจากสมบัติอย่างที่เขาได้นะ นั่นแหละ ข้อสำคัญมั่นหมาย